ฟุตบอลประจำวันอังคารที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2567 กับผมเจมส์เต็มข้อสำหรับวันนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว สำหรับวันนี้ก็มี 3 คู่ที่ชื่นชอบมาฝากแฟนๆหน้า YouTube กันอีกเช่นเคย ไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนครับออเดิร์ฟด้วยศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทางด้านของลีดยูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์เฮดเวในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นลีดชนะได้แค่ครั้งเดียวเสมอ 1 แล้วก็เป็นทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์เนี่ยชนะไป 3 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งลีดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งซันเดอร์แลนด์พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับ ลีดต้องการ 3 แต้มในวันนี้ครับเพื่อที่จะไปยึดจ่าฝูงชั่วคราวฟอร์มในรังเหย้านะครับเป็นฟอร์มเก่งของเขาเลย 5 นัดหลังเนี่ยชนะรวดและเป็นชัยชนะขาดถึง 4 เกม ส่วนซันเดอร์แลนด์ครับไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วในซีซั่นนี้ แรงจูงใจน้อยกว่าลีดค่อนข้างเยอะขุมกำลังก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแม้จะเจอเกมที่แล้วลีดจะเป็นฝ่ายแพ้ซันเดอร์แลนด์ไปแต่วันนี้ครับมั่นใจลีดจะเอาชนะได้แน่นอนพร้อมด้วยสกอร์ขาดครับ วันนี้อยากให้ไปลีดได้เลยครับ คู่ต่อมาครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกอาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตต้อนรับการมาเยือนของทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกเฮดเวในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็เป็นทางฝั่งบาเยิร์นเนี่ยชนะไปถึง 3 เกม ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของอาร์เซนอลครับฟอร์มดีมากๆชนะ 4 เสมอไป 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งบาเยิร์นครับโอ้โหฟอร์มแย่มากชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 2 เกม ทางด้านเจ้าถิ่นของอาร์เซนอลครับทำผลงานได้ดีเลยตอนนี้ทั้งในลีกแล้วก็ในรายการนี้แถมยังต้องเล่นในบ้านก่อนอีกส่วนทีมเยือนอย่างบาเยิร์นครับชื่อชั้นเป็นต่อเยอะก็จริงแต่ว่าผลงานตรงกันข้ามเลยพวกเขาแพ้มาแล้ว 2 เกมติดๆแถมศักยภาพทีมก็ drop ลงไปค่อนข้างเยอะจากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยนะมักว่าจะเป็นบาเยิร์นที่ข่มอยู่ก็จริงแต่มันก็นานมาแล้วด้วย สื่อต่างประเทศเนี่ยวันนี้เปิดมาให้อาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าอยู่ที่ 0.5 เลยมองแล้วดูว่าน่าจะไหวนะสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านก็ค่อนข้างดีวันนี้อยากให้ไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับ และคู่สุดท้ายครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะเปิดซานติอาโกเบอร์นาเบวรับการมาเยือนของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เฮดเวในการพบกัน 5 เกมหลังครับเป็นแมนซิตี้ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็เป็นเรอัลมาดริดเนี่ยชนะไปได้ 1 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางฝั่งเรอัลมาดริดพอชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของแมนซิตี้ชนะ 3 เสมอ 2 เช่นกันครับ แล้วมาดริดเนี่ยวันนี้ได้เฝ้าลังเหย้าของตัวเองก่อนยังไงก็ต้องพยายามเซฟผลการแข่งขันครับอย่างน้อยต้องไม่แพ้เป็นอย่างน้อยถ้าหากว่าพลาดแพ้คาบ้านเนี่ยนัดหน้าต้องบุกไปเยือนยังไงก็มีโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงครับฉะนั้นวันนี้จึงต้องเน้นกันทุกรายละเอียดอีกหนึ่งข้อได้เปรียบคือได้พักมาแบบเต็มๆครับเนื่องจากไม่ต้องลงขันเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเท่ากับได้พัก 1-2 สัปดาห์เต็มๆส่วนแมนซิตี้ครับโอ้โหต้องเหนื่อยกับการลุ้นแชมป์แล้วก็เพิ่งเตะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับแล้วแถมเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องลุ้นแชมป์ครับเพราะว่าแต้มห่างอันดับ2อย่างคิโรนาแบบขาดลอยถึง8คะแนนครับทำให้มาโฟกัสกับรายการนี้ได้แบบเต็มๆครับขณะที่ทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยโอ้โหก็เหนื่อยเลยเพิ่งจะชนะพาเลซเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเองและยังต้องพะวงกับการลุ้นถ้วยหลายๆใบอีกสำหรับแมนซิตี้ดังนั้นครับการมาเยือนเบอร์นาเบวสังเวียนซึ่งราชันชุดขาวเนี่ยไม่แพ้ใครมา31เกมติดแล้วมองว่าทรงนี้เนี่ยเรือใบน่าจะเอาแค่เสมอจริงฉะนั้นวันนี้ครับอยากให้อยู่หน้าบ้านที่เรอัลมาดริดได้เลยครับ กลุ่ม3คู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับลีดยูไนเต็ดอาร์เซนอลแล้วก็เรอัลมาดริด ส่วนบทวิเคราะห์เต็มครับเดี๋ยวเรามาพบกันหน้าไลฟ์สดครับเจมส์เต็มข้อ บ่าย 3 โมงตรงครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเจมส์เต็มข้อทั้ง3แพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยเจมส์เต็มข้อ search ไปยังไงก็เจอครับ ก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวกลุ่ม VIP ที่ดีที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ ทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ